รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ต้องขอ โอกาสไว้สถานที่เพราะที่เวลา
ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาน เป็นการถวายสักการะบูชาพระรัตนตรัยเป็นปฐมมงคลและท่านรองผู้อำนวยการนี่แหละ ในนาม
และท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน บัดนี้ได้ฤกษ์อันเป็นมหามงคลที่เราจะได้กระทำพิธีบวงเมตตังสเมตตา พาทในวันนี้อันเป็นโอสถและพระมหาเจดีย์ณ
เสียพิพิธชัยพร้อมกับคุณนายมสารัตน์ศรีพัญญาให้กับท่านผู้อำนวยการน้อมถวายความเคารพน้อมถวายการต้อนรับหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี และลังกาวงสองก็จะอุบัติขึ้นในแผ่นดินไทย ในเดือนมีนา
สีลานิยาจา มา
อะระหะโต สัมมาสัม สังฆังสรณังคัจฉามิ
เจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี เสกเสาเอก เป็นมงคล ต้น กับพระสงฆ์ใน
โห หิตยาสุตยมังคัล อาปลา
ในกำหนดการต่อไปนะครับพร้อมๆกันซึ่งตอนนี้เครื่องจักรกลก็
รัตนาตยานุภาเว
ปัจจยานังนันติวา